บทที่ 3 นะคะ จะว่าด้วยเรื่องตัวแปรนะคะ วัตถุประสงค์การวิจัยและสมมติฐานการวิจัย ในบทนี้นะคะ เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วย 4 หัวข้อนะคะ ก็คือ 1. ความหมาย ประเภทแล้วก็ระดับการวัดตัวแปรนะคะ เนื้อหาที่ 2 การนิยามตัวแปร เนื้อหาที่ 3 วัตถุประสงค์การวิจัย และเนื้อหาที่ 4 ก็คือสมมติฐานทางการวิจัยนะ ข้อแรกกันนะคะ เรามาดูความหมายของตัวแปรก่อน ตัวแปรนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ variable ก็คือสิ่งที่มันสามารถแปรเปลี่ยนค่าไปได้ตามคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของมันนะคะ เช่นเพศ เชื้อชาติ ศาสนา ระดับการศึกษาความพึงพอใจ ความอดทนรอคอยคะแนนสอบนะคะ น้ำหนักส่วนสูง ความเร็ว รายได้ เป็นต้น จริงๆก็ต้องใส่ว่า9รอ9นะคะ อีกอื่นๆอีกมากมาย ตัวแปรแบ่งได้ออกเป็นกี่ประเภท ถ้าสมมติคำถามข้อสอบถามว่า ตัวแปรแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรเงี้ย เราต้องบอกว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ลักษณะนะคะของข้อมูล ในการจำแนกสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 ตัวแปรเชิงปริมาณนะคะ quantitative variables หมายถึงตัวแปรนะคะที่เรานำตัวเลขไปแทนค่าแล้วเนี่ยสามารถเปรียบเทียบกันได้ว่ามากกว่าน้อยกว่า เช่นคะแนนสอบนะคะ แล้วก็สามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้ ส่วนประเภทที่ 2 นะคะ ตัวแปรเชิงคุณลักษณะหรือ quantitative variable อันนี้เป็นตัวแปรที่พอเรานำตัวเลขเข้าไปแทนค่าแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ นะคะ ตัวแปรเชิงคุณลักษณะหรือเชิงคุณภาพเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปตามคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของตัวแปรนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวแปรเพศ แปรเปลี่ยนค่าได้ไป 2 ลักษณะก็คือเพศชายกับเพศหญิง เพราะฉะนั้นพอเราแทนตัวเลขเข้าไปเช่น 1 แทนเพศชาย 2 แทนเพศหญิง ตัวเลข 1 กับ 2 เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวแทนของเพศนั้นๆเท่านั้น เราจะเอา 1 มาบวกกับ 2 หรือเราจะบอกว่า 2 มากกว่า 1 เพศหญิงมากกว่าเพศชายอะไรเงี้ย เราไม่สามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ หรือตัวแปรการอบรมเลี้ยงดู สามารถแปลเปลี่ยนไปเป็น 3 ลักษณะ ก็คือเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยนะคะ แบบเอาใจใส่หรือแบบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นพอเราแทนตัวเลขเข้าไปให้เนี่ย 1 นะคะ แทนแบบดูแลแบบปล่อยปละละเลย 2 แบบเอาใจใส่ 3 แบบประชาธิปไตย ตัวเลขเป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติให้กับตัวแปรนั้นเฉยๆ คราวนี้ถ้าสมมุติเราใช้เกณฑ์ด้านความต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องบ้างล่ะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเหมือนกันนะคะ ก็คือ ประเภทที่ 1 ก็คือตัวแปรต่อเนื่อง ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า continuous variable เป็นตัวแปรที่สามารถแปรเปลี่ยนค่าได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ภายในช่วงหนึ่งช่วงใด หรือสามารถมีค่าเป็นเลขทศนิยมได้ สามารถเปรียบเทียบได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า เช่น ความสูงนะคะ 170.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 45.5 กิโลกรัม อย่างนี้เป็นต้น ประเภทที่ 2 ค่ะ ได้แก่ตัวแปรแบบไม่ต่อเนื่อง หรือเราจะเรียกว่า discrete variable หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัวแปรจัดประเภทก็ได้นะคะ categorical variable อันนี้เป็นตัวแปรที่เปลี่ยนค่าอย่างไม่ต่อเนื่องนะคะ จะแปรค่าไปตามจำนวนของคุณลักษณะ หรือคุณสมบัติของตัวแปรนั้นๆ เช่นจำนวนคน จำนวนเก้าอี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถมีค่าเป็นทศนิยมได้ เพราะใส่ทศนิยมเข้าไปแล้วเขาจะไม่มีความหมาย หากเราใช้เกณฑ์ในการจัดกระทำกับไม่จัดกระทำเราก็สามารถแบ่งประเภทของตัวแปรได้เป็น 2 ประเภทเช่นเดียวกันนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือตัวแปรที่จัดกระทำหรือตัวแปรทดลองนะคะ treatment variable or experimental variable ก็คือเป็นตัวแปรที่นักวิจัยสามารถจัดกระทำให้กับตัวอย่างได้นะคะ เช่น ตัวแปรวิธีสอน อีกประเภทหนึ่งก็คือตัวแปรคุณลักษณะนะคะ attribute variable ก็คือเป็นตัวแปรที่นักวิจัยเนี่ยไม่สามารถจัดกระทำให้กับกลุ่มตัวอย่างได้ หรือถ้าหากจะกำหนดให้เนี่ยโอ้โห ก็จะกำหนดด้วยความยากลำบากมากๆ เช่น เพศ อายุ อาชีพนะคะหรือที่อยู่อาศัยเป็นต้น ถ้าเราใช้เกณฑ์ด้านความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างตัวแปร เราสามารถแบ่งออกเป็นได้ 4 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 นะคะตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า independent variable เรามักจะใช้ตัวย่อว่า IV นะคะ หมายถึงตัวแปรที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งตามมานะคะ ซึ่งผลที่ว่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่นักวิจัยต้องการศึกษาก็คือตัวแปรตามก็คือตัวนี้ dependent นะคะ เราก็จะเรียกย่อๆว่า dv เนาะ หมายถึงตัวแปรผลนะคะที่เป็นผลอันเกิดจากตัวแปรต้น ยกตัวอย่าง ศึกษาระดับความมีวินัยของนักเรียนนะคะที่ได้รับวิธีสอนที่ต่างกัน 2 วิธี เพราะฉะนั้นตัวแปรตามก็คือความมีวินัยเนาะระดับความมีวินัย ตัวแปรต้นก็คือวิธีสอนที่ต่างกัน 2 วิธี ตัวแปรประเภทที่ 3 ก็คือตัวแปรเกิน หรือตัวแปรแทรกซ้อนนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า extraneous variable นะคะหรือตัวแปรควบคุมก็ได้ control variable หมายถึงตัวแปรอื่นๆ นอกเหนือจากตัวแปรต้นนะคะที่อาจจะทำให้ตัวแปรตามเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวแปรเกินมักจะทำหน้าที่คล้ายๆ กับตัวแปรต้นนะคะ แต่มันเป็นตัวแปรที่เราไม่ต้องการศึกษา ซึ่งถ้าเราไม่ควบคุมตัวแปรตัวนี้อาจจะส่งผลต่อตัวแปรตามได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแปรเพศ หรือประสบการณ์การสอน คุณวุฒิของคุณครู สไตล์การสอนบุคลิกภาพของคุณครูนะคะ ช่วงเวลาที่สอนเป็นต้น ตัวแปรอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือตัวแปรสอดแทรก ภาษาอังกฤษก็คือ intervening variable อันนี้เป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม หรือเป็นตัวแปรที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะตัวแปร intervening variable เนี่ยมันจะเกิดจากตัวแปรต้นนะคะแล้วก็จะส่งผลกับตัวแปรตาม ควบคุมได้ยาก ยากกว่าตัวแปรเกินนะคะเช่น แรงจูงใจในการเรียน ความสนใจที่บอกว่าตัวแปรสอดแทรกหรือ intervening เนี่ยมันเกิดจากตัวแปรต้นคือยังไงก็คือ เช่น สมมติถ้าเราจัดตัวแปรต้นเราคือวิธีสอนเราสอนไป ถ้าเราสอนไม่ดี ตัวแปรต้นเราไม่ดี มันก็จะทำให้เกิดตัวแปรตัวนี้ มันก็จะเกิด intervening variable เกิดขึ้น คือเช่นเด็กไม่สนใจเรียนเด็กไม่มีแรงจูงใจในการเรียนนะคะเด็กเบื่อหน่ายอย่างนี้เป็นต้น หรือเด็กอาจจะเมื่อยล้าอย่างเงี้ยค่ะนะคะต่อไปเรามาดูระดับการวัดตัวแปรนะคะ level of measurement ระดับการวัดตัวแปรนะคะ ระดับที่ 1 ระดับนามบัญญัติ nominal scale อันนี้เป็นการวัดเพื่อจัดกลุ่มเท่านั้น หรือจัดประเภทตามลักษณะที่แตกต่างกันของตัวแปร โดยใช้ตัวเลขเข้ามาแทน เช่น เพศจัดได้เป็นชายหญิงใช่ไหมคะ ถ้ากำหนดตัวเลขให้ 1 แทนเพศชาย 2 แทนเพศหญิง ก็จะบอกถึงเพศที่กำหนดไว้เท่านั้น เช่น รหัสประจำตัวนิสิต หมายเลขโทรศัพท์ เลขที่บ้านยี่ห้อรถ อาชีพ ศาสนา และก็อื่นๆ เนาะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึง เขาเรียกว่าระดับมาตรอันดับหรือเรียงลำดับหรือ ordinal scale อันนี้เป็นการวัดหรือเป็นตัวแปรที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า nominal scale นะคะ จัดเป็นกลุ่มๆแล้วยังบอกได้ว่ากลุ่มนั้นน่ะมากกว่ากันน้อยกว่ากันไปเท่าไหร่ สูงกว่ากันไปเท่าไหร่ ต่ำกว่ากันไปเท่าไหร่นะคะ แต่บอกไม่ได้ว่ามากกว่ากันไปเท่าไหร่นะ เช่น ระดับการศึกษาแบ่งเป็นประถม มัธยม อนุปริญญานะคะ ปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลำดับเนาะยกตัวอย่างก็จะเป็นลำดับความชื่นชอบยี่ห้อรถนะคะลำดับความชื่นชอบในอาชีพ ลำดับความพึงพอใจต่อการสอน ระดับที่ 3 นะคะ อันตรภาคหรือ interval scale อันนี้เป็นการวัดที่สูงกว่าระดับที่ 2 คือบอกความแตกต่าง แล้วก็บอกว่าต่างกันเท่าไหร่ได้ แล้วก็สามารถที่จะบอกว่าต่างกันกี่ช่วงนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในระดับนี้เอาสามารถเอามาบวกลบได้ แต่ไม่สามารถคูณหารกันได้ ยกตัวอย่าง อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส กับ 10 องศาเซลเซียส เราสามารถบอกได้ว่ามันร้อนกว่ากันไป 10 องศา แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าร้อนกว่ากันเป็น 2 เท่า เพราะมันไม่มีศูนย์แท้นะคะ มันเป็นศูนย์สมมติขึ้นมา หรือนะคะเด็กชายณภัสสอบได้คะแนน 8 คะแนน เด็กชายประกรณ์สอบได้ 4 คะแนน เราสามารถกล่าวได้ว่าณภัสสอบได้คะแนนมากกว่าประกรณ์ 4 คะแนน แต่เราไม่อาจบอกได้ว่าเขาเก่งกว่าเป็น 2 เท่านะคะ ตัวอย่างตัวแปรที่อยู่ในระดับนี้เช่นอุณหภูมินะคะ แล้วก็คะแนนสอบต่างๆ ระดับสุดท้ายค่ะ มาตราอัตราส่วนหรือ ratio scale อันนี้เป็นการวัดที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ สามารถเรียงลำดับบอกความแตกต่างได้ บอกถึงอัตราส่วนของความแตกต่างนั้นได้ด้วย เพราะว่ามีศูนย์แท้ ศูนย์แท้ที่แปลว่าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นตัวเลขในระดับนี้เราสามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้หมดเลยนะคะ เช่นน้ำหนักส่วนสูง ความยาวปริมาตรนะคะ ความเร็วอายุรายได้ แล้วก็อื่นๆ การนิยามตัวแปร การนิยามตัวแปรหมายถึงการให้ความหมายหรือการอธิบายตัวแปรนะคะ ที่มีลักษณะเป็นนามธรรมเนี่ย latent variable เนี่ยนะคะ ที่เราไม่สามารถวัดได้โดยตรงให้สามารถสังเกตแล้วก็วัดค่าออกมาได้อย่างชัดเจน ส่วนตัวแปรไหนที่มีลักษณะเป็นรูปธรรมอยู่แล้วนะคะ สามารถวัดได้ชัดเจน เราก็ไม่ต้องให้คำนิยามนะคะ เช่น เพศ รายได้ อายุ ระดับการศึกษา น้ำหนัก ส่วนสูง อะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีตัวแปรที่มีลักษณะเป็นนามธรรม เช่น ความเครียด ความสุขนะคะ การรับรู้ความสามารถของตนเอง หรือภูมิต้านทานทางอารมณ์และจิตใจ ตัวแปรเหล่านี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวแปรเชิงคุณลักษณะ เราควรจะต้องนิยามนะ มันถึงจะเราจะต้องมีการนิยามที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์สิริชัยกาญจนวาสีนะคะ ได้แบ่งการนิยามไว้ออกเป็น2ระดับ ระดับที่1นะคะ ก็คือการนิยามเชิงมโนทัศน์หรือทฤษฎี conceptual definition ก็คือเป็นการให้ความหมายตามแนวคิดทฤษฎีหรือตามพจนานุกรม ให้รู้ความหมายแล้วก็ขอบเขตของตัวแปรนั้นๆอย่างกว้างๆนะคะ ยังไม่สามารถวัดค่าออกมาได้นะ แต่ประเภทที่2ก็คือนะคะ การนิยามเชิงปฏิบัติการหรือ operational definition หรือ working definition อันนี้เป็นการขยายขอบเขตของนิยามเชิงทฤษฎีให้อยู่เป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเราจะกำหนดเป็นพฤติกรรมที่สามารถวัดได้สังเกตได้ หรือที่เราเรียกกันว่าตัวบ่งชี้นั่นเองนะคะ ลองมาดูรูปภาพตรงนี้ เราจะสังเกตว่าตัวแปรที่เราศึกษา มันค่อนข้างจะเห็นเป็นรูปตัวเขียวๆเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมใช่ไหมคะ abstract รูปร่างยังไม่ชัดเจน หน้าที่ของนักวิจัยจะต้องมานิยามเป็นเชิงทฤษฎีก่อนนะคะ Theoretical definition คือสีส้มๆเนี่ยเริ่มจากรูปร่างที่ขยึกขยือเนี่ยดูไม่ออกก็เริ่มแบบกลมๆละ นะคะแต่มันก็ยังเป็นนามธรรมอยู่ เราต้องนิยามให้เป็นนิยามเชิงปฏิบัติการก็คือ operational definition คือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมเริ่มชัดเจนละ สี่เหลี่ยมฟ้าๆเนี่ยนะคะมันจะประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยมสีชมพูเล็กๆเล็กๆตรงนี้อยู่ข้างในนี้ ซึ่งสี่เหลี่ยมเล็กๆสีชมพูเนี่ยเราเรียกว่า indicator ดังนั้นในการทำวิจัยเนี่ยเราจะต้องทำตัวนี้ให้ชัดนะคะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวแปรมีชื่อว่าจิตวิทยาศาสตร์ นิยามทั่วๆไปก็จะบอกว่าเป็นคุณลักษณะของบุคคลนะคะที่มีความคิดความรู้สึกโน้มเอียง ความยึดมั่น คืออันนี้จะเป็นทั่วๆไป เรายังงงอยู่ดูก็ยังแบบ ยังไม่รู้ว่าจะวัดยังไง แต่ถ้าเรามานิยามเป็น นิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ เราก็จะบอกว่าเป็นลักษณะนิสัยของผู้เรียนที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้แก่ ความสนใจใฝ่รู้ เริ่มรู้แล้วเริ่มชัดขึ้นแล้วอ๋อสนใจนะ มุ่งมั่นอดทนรอบคอบ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์เนี่ย สิ่งเหล่านี้ ตัวมันเริ่มมองเห็นชัดแล้วว่าเป็นรูปธรรมละเพราะนั้นที่ครูขีดเส้นใต้ตรงนี้มันก็คือพฤติกรรมตัวชี้วัด พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวชี้วัดตรงนี้ไปสร้างเป็นเครื่องมือ ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ การมองโลกในแง่ดี นิยามทั่วไปบอกเป็นความมั่นใจว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตนในอนาคต ก็เป็นความเชื่อมั่นต่อชีวิตในภาพกว้าง คราวนี้เราก็ต้องมานิยามให้มันเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการนะ คือการมีมุมมองที่ดีต่อตนเอง ภูมิใจตนเองรัก มีความรัก ความเมตตาปราณีต่อผู้อื่น มองเห็นประโยชน์จากความยากลำบาก อันนี้เริ่มชัดเจน ดังนั้นตัวที่ครูขีดเส้นใต้นี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดหรือเป็น indicator นั่นเองนะคะมาดูวัตถุประสงค์การวิจัยบ้าง research objective นะคะ วัตถุประสงค์การวิจัยหมายถึง ข้อความที่ระบุถึงสิ่งที่เป็นเป้าหมายของการวิจัย หรือจุดมุ่งหมายที่นักวิจัยต้องการศึกษา หลักการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ ก็คือ 1 ต้องเขียนให้สอดคล้องกับปัญหาการวิจัย เขียนเป็นประโยคบอกเล่า ใช้ภาษาง่ายๆนะคะ กระทัดรัดสื่อความหมายได้ดี โดยปกติแล้วนะคะเราก็จะใช้คำว่าเพื่อ นำหน้านะคะ คำที่แสดงถึงวิธีการแต่ละขั้นตอนในการทำวิจัย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อบรรยาย เพื่อสำรวจ เพื่อเปรียบเทียบ เพื่อศึกษา เพื่อวิเคราะห์ เพื่ออธิบายเป็นต้น ตัวอย่างการเขียนวัตถุประสงค์การวิจัย การทำวิจัยต้องเริ่มต้นด้วยสภาพปัญหา เรามีสภาพปัญหาและ research situation เช่น ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน อันนี้คือประเด็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนต่ำเราก็สามารถนำมาสร้างเป็นปัญหาการวิจัยหรือหัวข้อการวิจัยได้ เช่นนะคะ ต้องการศึกษาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนระดับประถมศึกษาในจังหวัดมหาสารคาม มันจะนำมาสู่วัตถุประสงค์การวิจัยจะเชื่อมโยงกันนะคะ ก็คือเพื่อศึกษาระดับความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนประถมในจังหวัดมหาสารคาม มาดูปัญหาการวิจัยข้อที่ 2 ต้องการเปรียบเทียบระดับความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนที่มีเพศ อายุ แล้วก็ระดับสติปัญญาต่างกัน ความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เป็นตัวแปรตาม เพศ อายุ ระดับสติปัญญาเป็นตัวแปรต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนำมาสู่วัตถุประสงค์การวิจัยก็เพื่อเปรียบเทียบเห็นไหม นี่ก็ตัดคำว่าต้องการออกเปลี่ยนเป็นเพื่อเฉยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในกรณีถ้าเป็นการวิจัยเชิงปริมาณแล้วเราต้องการทดสอบสมมติฐานนะคะว่าเราอยากจะเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรตาม ว่ามันต่างกันจริงหรือเปล่านะคะระหว่างเพศชายเพศหญิง หรือเราต้องการหาความสัมพันธ์ของตัวแปร เราจะต้องมีการกำหนดสมมุติฐานทางการวิจัยด้วยนะคะสมมุติฐานเราเรียกว่า hypothesis สมมุติฐานนะคะเป็นการคาดเดาคำตอบของการวิจัยอย่างมีเหตุผล ซึ่งมักจะต้องสอดคล้องกับทฤษฎีและก็ผลการวิจัยในอดีตที่ผ่านมา ที่เราได้ศึกษารีวิวในบทที่ 2 มาอย่างดิบดีนะคะ สมมติฐานแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภท ก็คือสมมติฐานทางการวิจัย และสมมติฐานทางสถิติ สมมติฐานทางการวิจัยนะคะ research นี่นะ hypothesis จะเป็นข้อความค่ะ ที่เขียนอธิบายนะคะความสัมพันธ์หรือความแตกต่างของตัวแปรที่เราต้องการศึกษา มันจะเขียนได้ 2 ลักษณะนะคะ 1 แบบมีทิศทางกับ 2 ไม่มีทิศทาง แบบมีทิศทางก็อย่างเช่น ความฉลาดทางอารมณ์มีความสัมพันธ์ทางบวก คือจะบอกไปเลยว่าทางบวกนะคะหรือนักเรียนชายมีความอดทนรอคอยน้อยกว่านักเรียนหญิง อันนี้บอกไปเลย อันนี้แบบมีทิศทางนะคะ ถ้าไม่มีทิศทางล่ะ จะเป็นสมมติฐานที่ไม่ระบุนะคะ คือยังบอกไม่ได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรเขาก็จะเขียนอย่างนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ กับแรงจูงใจของนักเรียนเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน หรือนักเรียนชายและนักเรียนหญิงเนี่ยมีความคิดเห็นต่อการให้บริการห้องสมุดของโรงเรียนเนี่ยแตกต่างกัน นี้ถ้าเราต้องการเอาสถิติมาช่วยในการทดสอบด้วยนะคะ เราต้องมีการแปลงสมมติฐานทางการวิจัยเมื่อกี้ให้มาเป็นสมมติฐานทางสถิตินะคะ สมมติฐานทางสถิติเราก็เลยมักจะเขียนเป็นในรูปของโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ ซึ่งก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับไม่เท่ากับอะไรเงี้ยเป็นต้น สมมติฐานทางสถิตินะคะก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนอีก คือสมมติฐานหลัก หรือสมมติฐานศูนย์หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ H0 H0 คืออะไร H0 คือสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นที่มีลักษณะเป็นกลางๆและก็มักจะตั้งให้มันตรงกันข้ามกับสมมติฐานทางเลือก สมมติฐานทางเลือกหมายถึง สมมติฐานที่ผู้วิจัยต้องการจะทดสอบหรือคาดว่ามันเป็นคำตอบของการวิจัย ซึ่งสมมติฐานทางเลือกแหละเราจะเขียนว่า H1 หรือ HA ก็ได้ ถ้าเขียนว่า HA ก็คือมันย่อมาจาก Alternative Hypothesis เนาะลองมาดูตัวอย่างความเชื่อมโยงนะคะระหว่างคำถามการวิจัย วัตถุประสงค์แล้วก็สมมติฐาน ตัวอย่างที่ 1 การตั้งสมมติฐานนะคะเป็นการหาความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เป็นแบบมีทิศทางเนาะเป็นแบบมีทิศทางหรือเป็นแบบทางเดียวนะคะ one tail test คำถามการวิจัยมีอยู่ว่าความฉลาดทางอารมณ์กับความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรคมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร อันนี้คำถามการวิจัย เราก็กำหนดวัตถุประสงค์ว่าเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ นะคะ กับ AQ สมมติฐานทางการวิจัยเราจะตั้งเป็นแบบมีทิศทางอันนี้คือสมมติฐานทางการวิจัยมีลักษณะเป็นข้อความ เราจะแปลงข้อความข้างบนนี้มาเป็นสมมติฐานทางสถิติด้วยเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ มันซึ่งสมมติฐานทางสถิติจะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือ H0 นะคะกับ H1 H0 เวลาเราเขียนเราก็จะเขียน H0 colon rho rho คือความสัมพันธ์นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0สมมติฐานหลักมักจะตั้งเป็นกลางๆและมักจะตั้งให้ตรงกันข้ามกับสมมติฐาน1หรือสมมติฐานทางเลือก นะคะ ซึ่งสมมติฐานทางเลือกเนี่ยเราจะตั้งให้สอดคล้องกับสมมติฐานทางการวิจัยซึ่งสมมติฐานทางการวิจัยเราตั้งบอกว่ามีความสัมพันธ์ทางบวกดังนั้น H1 เราก็จะเป็น rho มากกว่า0เพราะสัมพันธ์ทางบวก คือค่าความสัมพันธ์จะมีค่าตั้งแต่0ถึง1นะคะ ถ้ามากกว่า0น่ะนั่นแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ทางบวกก็คือมีความสัมพันธ์ที่แปรผันตามกัน คราวนี้มาดูเมื่อกี้เป็นการทดสอบสมมติฐานแบบหาความสัมพันธ์ใช่ไหมคะอันนี้เป็นการทดสอบสมมติฐานเพื่อเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรตามที่เป็นแบบมีทิศทาง นะคะ ยกตัวอย่างคำถามการวิจัยนักเรียนชายมีความอดทนรอคอยน้อยกว่านักเรียนหญิงหรือไม่นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเปรียบเทียบความอดทนรอคอยระหว่างนักเรียนชายและนักเรียนหญิง สมมติฐานทางการวิจัยนะคะ เราก็ตั้งว่าเราก็คาดเดาว่านักเรียนชายมีความอดทนรอคอยน้อยกว่านักเรียนหญิง จากตรงนี้นำมาสู่สมมติฐานทางสถิติ นะคะที่เป็นแบบ one tail test H1 เราก็จะเขียนว่ามิว1น้อยกว่ามิว2เมื่อมิว1คือค่าเฉลี่ยความอดทนรอคอยของนักเรียนชาย มิว2คือค่าเฉลี่ยความอดทนรอคอยของนักเรียนหญิง H1 เขียนได้ละ มาเขียน H0 H0 หรือสมมติฐานหลักมักจะเขียนเป็นกลางๆและตรงกันข้ามกับสมมติฐานทางเลือก ในเมื่อสมมติฐานทางเลือกมันน้อยกว่าใช้เครื่องหมายน้อยกว่า เพราะฉะนั้น H0 ก็จะต้องใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ลองมาดูสมมติฐานที่เป็นแบบ ไม่มีทิศทางบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ สมมติฐานบอกว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกับแรงจูงใจเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ เราก็จะนำมาเขียนเป็นสมมุติฐานทางสถิติได้ว่า h0 colon rho ไม่เท่ากับ 0 มาดูตัวอย่างถ้าเป็นแบบ เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยบ้าง นักเรียนชายกับนักเรียนหญิงมีความคิดเห็นต่อการให้บริการห้องสมุดแตกต่างกัน ยังบอกไม่ได้ว่าใครมากกว่าใครน้อยกว่า เขียนเป็นกลางๆไว้ แตกต่างกัน จากตรงนี้ มันก็จะนำมาสู่การเขียนสมมติฐานทางสถิติ h1 ว่า h1 colon mu 1ไม่เท่ากับ mu 2เห็นไหมพอใช้คำว่าแตกต่างกัน เราจะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับ เมื่อ mu 1คือค่าเฉลี่ยความคิดเห็นต่อการให้บริการห้องสมุดของนักเรียนชาย mu 2คือความคิดเห็นของการให้บริการ ห้องสมุดของนักเรียนหญิง มาดู h0 ตั้งเป็นกลางๆและตรงกันข้ามกับ h1 เพราะฉะนั้นเมื่อ h1 ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับ h0 ก็ต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับ นะคะ การตั้งลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นสมมติฐานทางสถิติ เราก็จะเรียกว่า two tail test เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในเรื่องการทดสอบสถิติเนาะ ให้ดู flowchart ตัวสรุปนะคะตรงนี้ สรุปแล้วนะคะ การ ทดสอบสมมติฐานจะมีอยู่2ลักษณะ ก็คือ 1 การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรตาม กับ 2 การหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรตามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภท ก็คือแบบมีทิศทางกับไม่มีทิศทาง เช่น ค่าเฉลี่ยวิชาวิจัยของนิสิตนะคะ สาขาสังคมศึกษามากกว่า 80 คะแนน มากกว่า อันนี้แบบมีทิศทาง เราสามารถเอามาเขียนเป็น สมมติฐานทางสถิติได้ว่า h0 colon mu น้อยกว่า หรือเท่ากับ 80 h1 คือสมมติฐาน ที่เราต้องการทดสอบ ซึ่งจะเขียนให้สอดคล้องกันกับสมมติฐานทางการวิจัยที่เป็นข้อความ ก็จะบอกว่า h1 colon mu มากกว่า 80 เพราะมากกว่า 80 คะแนน ดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ นักเรียนหญิงมีความสนใจเรียนน้อยกว่านักเรียนชาย เพราะนั้น h1 ของเราก็จะเป็น h1 colon mu 1น้อยกว่า mu 2เมื่อ mu 1เนี่ยคือค่าเฉลี่ยความสนใจเรียนของนักเรียนหญิง mu 2คือค่าเฉลี่ยความสนใจของนักเรียนชาย หรือตัวอย่างที่ 3 ค่ะ นักเรียนที่เรียนด้วยกิจกรรมจิ๊กซอว์มีทักษะทางสังคมสูงกว่าที่เรียนแบบปกติ H1 เราก็จะตั้งว่ามิว1มากกว่ามิว2เมื่อมิว1หมายถึงค่าเฉลี่ยทักษะทางสังคมของนักเรียนที่เรียนด้วยจิ๊กซอว์มิว2หมายถึงค่าเฉลี่ยทางสังคมของนักเรียนที่เรียนแบบปกติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเราตั้งแบบไม่มีทิศทางนะ เราก็จะบอกว่านักเรียนหญิงกับนักเรียนชายมีความสนใจเรียนแตกต่างกันแค่นั้น แตกต่างกันเราก็จะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ มาดูลักษณะของการทดสอบสมมติฐานแบบหาความสัมพันธ์บ้างนะแบบมีทิศทางกับไม่มีทิศทาง มีทิศทางเราก็จะบอกไปเลยว่าสัมพันธ์ทางบวก เราก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่า แบบไม่มีทิศทางก็คือบอกแค่ว่าสัมพันธ์กันเท่านั้นนะ เราก็จะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับ ส่วนการทดสอบสมมติฐานนะคะ เราจะไปพูดกันในบทการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ3เนี่ยนะคะ ก็โดยภาพรวมแล้วก็จะทำให้เรารู้จักนะคะ ความหมายของตัวแปรเนาะว่าตัวแปรเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่นักวิจัยต้องการศึกษาสามารถแปรเปลี่ยนค่าไปได้ เพราะฉะนั้นประเภทของตัวแปรก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เราใช้แบ่งนะคะ การวัดตัวแปรเนี่ยสามารถแบ่งได้นะคะเป็นอยู่ 4 ระดับด้วยกันก็คือนามบัญญัติเรียงลำดับอันตรภาคแล้วก็อัตราส่วน โดยที่นามบัญญัติเนี่ยนะคะก็เป็นตัวแปรประเภทที่จัดเป็นกลุ่มๆแทนตัวเลขเข้าไปเนี่ยตัวเลขนั้นก็จะเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แทนกลุ่มของตัวแปรนั้นๆนะคะสำหรับมาตรเรียงลำดับหรือ ordinal scale เนี่ยอันนี้แบ่งเป็นกลุ่มแล้วนะคะยังบอกได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรนะคะแต่บอกไม่ได้ว่ามากกว่ากันไปเท่าไหร่ สูงขึ้นอีกนิดนึงก็คือมาตรอันตรภาคหรือมาตรช่วงหรือ interval scale อันนี้นะคะแบ่งเป็นกลุ่มแล้วสามารถบอกได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรโดยช่วงห่างเท่าไหร่นะคะโดยมีการกำหนดศูนย์สมมติขึ้นมาศูนย์สมมุติก็คือเป็นศูนย์ที่เราไม่รู้จุดเริ่มต้นที่แท้จริงนะคะ ตัวแปรในระดับนี้ก็อย่างเช่นพวกคะแนนสอบนะคะคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนความรับผิดชอบคะแนนความฉลาดทางอารมณ์นะคะตัวแปรระดับสุดท้ายอยู่ในมาตราอัตราส่วนหรือ ratio scale อันนี้เป็นมาตรวัดที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะคือหมายความว่ามีศูนย์แท้ตัวแปรที่อยู่ในระดับนี้เนี่ยสามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้นะคะคราวนี้เวลานักวิจัยจะทำวิจัยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการนิยามตัวแปรให้มันให้ชัดเจนนะคะเป็นรูปธรรม สามารถวัดได้สังเกตได้ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่า operational definition การทำวิจัยทุกเรื่องจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยเป็นเป้าหมายของการค้นคว้าหาคำตอบของงานวิจัยนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับปัญหาการวิจัยหรือหัวข้อวิจัยนะคะ มักจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่าด้วยภาษาที่กระชับชัดเจนสื่อความหมายได้ดี และนอกจากนั้นนะคะ การคาดคะเนผลการวิจัยในแต่ละวัตถุประสงค์นะคะแต่ละข้อเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสมมติฐานการวิจัยโอเคดังนั้นนะคะการที่จะทำวิจัยให้บรรลุเป้าหมาย หรือสามารถทดสอบสมมติฐานได้นะคะจำเป็นจะต้องออกแบบการวิจัยที่ดีเนาะเจอกันคลิปหน้าบทที่ 4 นะคะ การออกแบบการวิจัย สวัสดีค่ะ